สวัสดีนะคะ นักเรียนทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับครูเจนอีกเช่นเคยนะคะ ในบทเรียนออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม และวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราก็เรียนมาถึงเรื่องบทที่หกแล้วนะคะ และบทที่หกก็มีชื่อว่า น่าค้นหาค่าเศษส่วนค่ะ และหัวข้อที่ครูเจนจะมาสอนในวันนี้ก็คือ การอ่านเขียน เปรียบเทียบ และเรียงลำดับเศษส่วนที่มีตัวส่วนและตัวเศษเท่ากันค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหานะคะ เรามารู้จุดประสงค์การเรียนรู้ของเรื่องนี้กันก่อนนะคะ ข้อหนึ่ง นักเรียนอธิบายความหมายของเศษส่วนของสิ่งของหนึ่งสิ่ง การเปรียบเทียบเศษส่วนและการเรียงลำดับเศษส่วนที่มีตัวส่วนและตัวเศษเท่ากันได้ สอง นักเรียนอ่านและเขียนเศษส่วนของสิ่งของหนึ่งสิ่ง การเปรียบเทียบเศษส่วน และการเรียงลำดับเศษส่วนที่มีตัวส่วนและตัวเศษเท่ากันได้ถูกต้อง และ สาม นักเรียนมีความมุ่งมั่นในการทำงาน และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดในการเรียนเรื่องต่อไป เนื้อหาของวันนี้จะน่าเรียนขนาดไหน เราไปเริ่มเรียนพร้อมๆกันเลยนะคะ เรื่องที่หนึ่งนะคะ การบอก การอ่าน และการเขียนเศษส่วน เศษส่วนของสิ่งของหนึ่งสิ่ง ครูมีรูปให้นักเรียนดูหนึ่งรูปนะคะ นั่นคือรูปวงกลม โดยแบ่งเป็นสองส่วนเท่าๆกันนะคะ เขาบอกว่าแผ่นกระดาษวงกลมหนึ่งรูป แบ่งเป็นสองส่วนเท่าๆกัน ระบายสีหนึ่งส่วน ส่วนที่ระบายสีเป็นหนึ่งในสองของรูป ส่วนที่ระบายสีคือสีชมพูนะคะ หนึ่งในสองเขียนแทนด้วยเศษส่วนก็คือ เศษหนึ่งส่วนสอง เศษหนึ่งส่วนสองอ่านว่า เศษหนึ่งส่วนสอง หนึ่งเรียกว่าตัวเศษค่ะ สองเรียกว่าตัวส่วน และเส้นคั่นระหว่างตัวเศษและตัวส่วน เรียกว่าเส้นคั่นเศษส่วนนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างอีกข้อนะคะ แผ่นกระดาษรูปสี่เหลี่ยมหนึ่งรูป แบ่งเป็นห้าส่วนเท่าๆกัน ระบายสีส่วน ระบายสีห้าส่วน ส่วนที่ระบายสีเป็นสามส่วนในห้าของรูปนะคะ เราไปดูรูปพร้อมๆกันเลยค่ะ ครูมีรูปสี่เหลี่ยมให้หนึ่งรูป โดยรูปสี่เหลี่ยมนี้จะแบ่งเป็นห้าส่วนเท่าๆกัน โดยในส่วนของที่ระบายสีก็คือสามส่วนในห้าส่วนนั่นเองค่ะ สามในห้าเขียนแทนด้วยเศษสามส่วนห้า เศษสามส่วนห้าอ่านว่า เศษสามส่วนห้า สามเรียกว่าตัวเศษ ห้าเรียกว่าตัวส่วน และเส้นคั่นระหว่างตัวเศษและตัวส่วน เราจะเรียกว่าเส้นคั่นเศษส่วนนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างอีกข้อนะคะ แผ่นกระดาษรูปสามเหลี่ยมหนึ่งรูป แบ่งเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน ระบายสีสามส่วน ส่วนที่ระบายสีเป็นสามในสี่ของรูป เราไปดูรูปพร้อมๆกันเลยค่ะ รูปสามเหลี่ยมหนึ่งรูปนะคะ โดยจะแบ่งเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันนะคะ ในหนึ่งรูป และเราระบายสีในสามส่วนของสี่ส่วนนะคะ เราจะเขียนเป็นเศษส่วนได้ก็คือ เศษสามส่วนสี่ เศษสามส่วนสี่ สามคือตัวเศษค่ะ และเส้นคั่นระหว่างตัวเศษและตัวส่วนนะคะ เราจะเรียกว่าเส้นคั่นเศษส่วนค่ะ และสี่เราจะเรียกว่าตัวส่วนค่ะ ดังนั้นเศษสามส่วนสี่อ่านว่าเศษสามส่วนสี่นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูเรื่องเศษส่วนของสิ่งของหนึ่งกลุ่มกันบ้างค่ะ ครูเจนมีรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดเจ็ดรูปนะคะ โดยครูเจนจะระบายสีรูปสี่เหลี่ยมเป็นสามรูปค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่ระบายสีสามในเจ็ดของรูปนะคะ เอ่อ สามในเจ็ดของรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดนะคะ โดยเราจะเขียนแทนด้วยเศษสามส่วนเจ็ดนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ครูเจนมีผลไม้ทั้งหมดเก้าลูก เอ่อ มีผลไม้ทั้งหมดเก้าผลนะคะ แบ่งเป็นส้มห้าในเก้าของผลไม้ทั้งหมด เขียนแทนด้วยเศษห้าส่วนเก้า และเป็นมังคุดสี่ในเก้าของผลไม้ทั้งหมด เราจะเขียนแทนด้วยเศษส่วนก็คือเศษสี่ส่วนเก้านั่นเองค่ะ เรามาดูเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันบ้างค่ะ ครูเจนมีขนมสองก้อนนะคะ โดยก้อนแรกจะมีขนมเจ็ดส่วนแปดของก้อน และก้อนที่สองนะคะ จะมีขนมเศษห้าส่วนแปดของก้อนค่ะ โดยขนมทั้งโดยขนมหนึ่งก้อนเนี่ยนะคะ จะแบ่งเป็นแปดส่วนเท่าๆกันนะคะ จากรูปจะเห็นได้ว่าขนมก้อนแรกนะคะ นั่นก็คือเศษเจ็ดส่วนแปด จะมากกว่าขนมก้อนที่สอง นั่นคือเศษห้าส่วนแปดนะคะ เราจะเขียนแทนด้วยเศษ เจ็ดส่วนแปดนะคะ และใส่เครื่องหมายมากกว่านะคะ เศษห้าส่วนแปดนะคะ หรือ เศษห้าส่วนแปดน้อยกว่าเศษเจ็ดส่วนแปดค่ะ เราจะเขียนแทนด้วย เศษห้าส่วนแปดนะคะ ใส่เครื่องหมายน้อยกว่านะคะ เศษเจ็ดส่วนแปดนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ การเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันนะคะ ให้นักเรียนพิจารณาตัวเศษของเศษส่วนที่มีตัวเศษมากกว่าจะมีค่ามากกว่าค่ะ เรามาดูเรื่องการเรียงลำดับของเศษส่วนกันบ้างนะคะ เราจะพิจารณาจากรูปนะคะ ครูเจนมีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ โดยแบ่งเป็นห้าส่วนเท่าๆกัน โดยระบายสีสี่ส่วนในห้าของรูปนะคะ เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ก็คือ เศษสี่ส่วนห้าค่ะ รูปที่สองนะคะ ก็แบ่งให้เป็นห้าส่วนเท่าๆกัน โดยระบายสีสองในห้าส่วนของรูปนะคะ เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ก็คือเศษสองส่วนห้าค่ะ รูปที่สามนะคะ แบ่งให้เป็นห้าส่วนเท่าๆกันเหมือนกันค่ะ โดยระบายสีสามในห้าของในห้าส่วนของรูปนะคะ เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนก็คือ เศษสามส่วนห้านะคะ เศษส่วนทั้งสามจำนวนนี้นะคะ เราจะนำไปพิจารณาโดยเรียงลำดับจากมากไปน้อยค่ะ เรามาพิจารณาจากจำนวนแรกก่อนนะคะ นั่นคือเศษสี่ส่วนห้านะคะ ทั้งสามจำนวนนี้นะคะ เศษสี่ส่วนห้าคือจำนวนที่มีค่ามากที่สุดนะคะ เราจะนำไปใส่ เนื่องจากเราจะเรียงลำดับจากมากไปน้อยนะคะ เราก็จะนำสี่ส่วนห้านะคะ มาใส่ช่องแรกนะคะ เป็นค่ามากที่สุดนะคะ ต่อมาเรามาพิจารณาจำนวนที่สองนั้นก็คือเศษสองส่วนห้านะคะ เศษสองส่วนห้าจากรูปนะคะ เราระบายสีเศษสองส่วนในห้าของรูปนะคะ คือเศษสองส่วนห้าจะมีค่าน้อยที่สุดค่ะ เราก็จะนำนำเศษสองส่วนห้านะคะ ไปใส่จำนวนสุดท้ายค่ะ จำนวนสุดท้ายนะคะ เอ่อ จำนวนที่สามนะคะ นั่นคือเศษสามส่วนห้า เศษสามส่วนห้านะคะ จากรูปนะคะ เราระบาย ระบายสีสามส่วนในห้าของรูปนะคะ นั่นก็คือจำนวนนี้นะคะ เศษสามส่วนห้าจะมีค่าน้อยกว่าเศษสี่ส่วนห้านะคะ แต่มากกว่าเศษสองส่วนห้าค่ะ ดังนั้นนะคะ เศษสามส่วนห้าจำนวนนี้นะคะ จะอยู่ตรงกลางนั่นเองค่ะ และนี่คือการเรียงลำดับ เศษส่วนจากมากไปน้อยนะคะ ดังนั้นการเรียงลำดับเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน ให้นักเรียนเรียงลำดับตัวเศษแบบเดียวกับเรียงลำดับจำนวนนับได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ เรามาเรียนเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากันบ้างค่ะ จากรูปนะคะ ครูเจนมีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าโดยแบ่งเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันนะคะ โดยส่วนที่ระบายสีนะคะ เป็นสองส่วนในสี่ของรูปนะคะ เราเขียนเป็นเศษส่วนได้ก็คือเศษสองส่วนสี่ค่ะ รูปที่สองนะคะ ครูเจนแบ่งให้เป็นสามส่วนเท่าๆกันค่ะ โดยส่วนที่ระบายสีนะคะ เป็นสองส่วนในสามของรูปนั่นเองค่ะ เราจะเขียนเป็นเศษส่วนได้ก็คือเศษสองส่วนสามนะคะ จากรูปจะเห็นได้ว่า เศษสองส่วนสี่น้อยกว่าเศษสองส่วนสามนะคะ จากเราจะพิจารณาส่วนที่ระบายสีนะคะ หรือเขียนแทนด้วยเศษสองส่วนสี่เครื่องหมายน้อยกว่า ใส่เครื่องหมายน้อยกว่านะคะ เศษสองส่วนสามค่ะ หรือ เศษสองส่วนสามนะคะ มากกว่าเศษสองส่วนสี่ค่ะ หรือเขียนแทนด้วย เศษสองส่วนสามเครื่องหมายมากกว่า เศษสองส่วนสี่นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ การเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากันนะคะ ให้นักเรียนพิจารณาตัวส่วนของเศษส่วนที่มีตัวส่วนน้อยกว่า จะมีค่ามากกว่านะคะ และเศษส่วนที่มีตัวส่วนมากกว่าจะมีค่าน้อยกว่านั่นเองค่ะ เรามาดูเรื่องการเรียงลำดับเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากันบ้างนะคะ ครูเจนมีรูปที่แบ่งเป็นหกส่วนเท่าๆกันนะคะ โดยระบายสีสองส่วนในสองส่วนในหกของรูปนะคะ จะเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ก็คือ เศษสองส่วนหกค่ะ รูปต่อมานะคะ แบ่งครูเจนแบ่งเป็นสามส่วนเท่าๆกัน โดยระบายสีสองในสามส่วนของรูปสองในสองส่วนในสามของรูปนะคะ เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนก็คือเศษสองส่วนสามค่ะ และรูปที่สามนะคะ แบ่งให้เป็นห้าส่วนเท่าๆกัน โดยระบายสีสองส่วนในสองส่วนในห้าของรูปนะคะ เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนก็คือ เศษสองส่วนห้านะคะ โดยเราจะพิจารณาจากการเรียงลำดับเศษส่วนนะคะ ที่มีตัวเศษเท่ากันนะคะ เราจะพิจารณาจากตัวส่วนนะคะ หรือเราจะพิจารณาจากรูปก็ได้นะคะ จากรูปนะคะ แสดงจำนวนสามจำนวนนี้นะคะ แสดงเศษส่วนสามจำนวนนี้นะคะ เรามาพิจารณาทีละจำนวนกันเลยนะคะ เราจะเรียงลำดับจาก เราจะพิจารณาแต่ละจำนวนก่อนนะคะ จำนวนแรกนะคะ นั่นก็คือ เศษสองส่วนสามนะคะ จะมีค่ามากที่สุด ทำไมเศษสองส่วนสามถึงมีค่ามากที่สุด ให้เราพิจารณาจากรูปค่ะ โดยแบ่งเป็นสองส่วน เออแบ่งเป็นสามส่วนเท่าๆกัน แต่ส่วนที่ระบายสีนะคะ นั่นคือสองส่วนนะคะ นักเรียนพิจารณาจากรูปที่หนึ่ง รูปที่สอง รูปที่สามนะคะ ดังนั้นรูปที่สองนะคะ ส่วนที่ระบายสีมีค่ามากที่สุด ก็คือระบายสีมากที่สุดนะคะ ดังนั้นเศษสองส่วนสามนะคะ จึงมีค่ามากที่สุดค่ะ จำนวนที่สองนะคะ เศษสองส่วนหกมีค่าน้อยที่สุดนะคะ ทำไมเศษสองส่วนหกถึงมีค่าน้อยที่สุด เราพิจารณาจากส่วนที่เราระบายสีนั่นเองค่ะ เราระบายสีสองส่วนเห็นไหมคะ เราทุกรูปเราระบายสีสองส่วนเท่ากันหมดเลย แต่จำนวนที่เราแบ่งเท่าๆกันนะคะ รูปแรกนะคะ เราแบ่งเป็นหกส่วนเท่าๆกัน แต่เราระบายสีแค่สองส่วนนะคะ รูปที่สองเราแบ่งเป็นสามส่วนเท่าๆกัน เราระบายสีสองส่วนเหมือนกัน และรูปที่สามนะคะ เราเราเราแบ่งเป็นห้าส่วนนะคะ และเราก็ระบายสีสองส่วนเหมือนกัน แต่จำนวนสองส่วนที่เราระบายสีนั้นมีค่าไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ ดังนั้นเศษสองส่วนหกนะคะ จึงมีค่าน้อยที่สุดนะคะ เพราะเราแบ่งเป็นหกส่วนเท่าๆกัน ซึ่งถ้าเราแบ่งจำนวนเยอะนะคะจำนวนที่เราระบายสีนะคะ ก็จะมีค่าน้อยนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจำนวนสุดท้ายนะคะ เศษสองส่วนห้า เศษสองส่วนห้านะคะ จะมีค่าน้อยกว่าเศษสองส่วนสามนะคะ แต่ก็จะมีค่ามากกว่าเศษสองส่วนหกนั่นเองค่ะ โดยเราจะพิจารณาจากส่วนที่เราระบายสีนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างการเรียงลำดับเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากันเลยนะคะ เราสามารถเรียงลำดับเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากันได้ดังนี้นะคะรูปที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือแบ่งให้เป็นหกส่วนเท่าๆกันใช่ไหมคะ โดยครูเจนจะระบายสีสองส่วนในหกของรูปนะคะ รูปที่สองครูเจนแบ่งเป็นห้าส่วนเท่าๆกัน โดยครูเจนจะระบายสีสองส่วนในห้าของรูปนะคะ และรูปที่สามนะคะ ครูเจนก็แบ่งเป็นสามส่วนเท่าๆกัน แล้วก็ระบายสีเป็นสองส่วนของสามในไอของสองส่วนในสามของรูปนะคะ ซึ่งสามรูปนี้นะคะ ครูเจนครูเจนระบายสีนะคะ เป็นสองส่วนเหมือนกันทั้งสามจำนวนเลยนะคะ เราจะเรียงลำดับจากมากไปน้อยจากน้อยไปมากก่อนนะคะ โดยเราจะเรียงลำดับจากน้อยไปมากได้ก็คือลำดับที่หนึ่งนะคะจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดนั่นก็คือเศษสองส่วนหกค่ะจำนวนต่อมานะคะ เศษสองส่วนห้าค่ะ และจำนวนสุดท้ายนะคะ ที่มีค่ามากที่สุดนั่นก็คือเศษสองส่วนสามค่ะ ต่อมาเรามาเรียงลำดับเศษส่วนจากมากไปน้อยกันบ้างนะคะ จากมากไปน้อยเราก็พิจารณาจากส่วนที่เราระบายสีเหมือนกันค่ะ ถ้าเรามองจากรูปนะคะ เราจะมองไม่ยากเลย ส่วนที่ระบายสีนะคะ เราจะเรียงจากมากไปน้อยได้ก็คือจำนวนที่หนึ่งจำนวนที่มีค่ามากที่สุดคือเศษสองส่วนสามค่ะจำนวนที่สองจำนวนที่มีค่ามากถัดมาก็คือเศษสองส่วนห้าค่ะ และจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดนั่นก็คือเศษสองส่วนหกนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ การเรียงลำดับเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากันนะคะ ให้นักเรียนพิจารณาตัวส่วนค่ะ การเรียงลำดับเศษส่วนจากน้อยไปมาก ให้เรียงลำดับตัวส่วนจากมากไปน้อยค่ะ และเรียงลำดับเศษส่วนจากมากไปน้อย ให้เรียงลำดับตัวส่วนจากน้อยไปมากนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน เนื้อหาวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ครูเจนมีกิจกรรมท้ายบทเรียนนะคะ ให้นักเรียนทำเพื่อทดสอบความเข้าใจของบทเรียนวันนี้กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปทำกิจกรรมพร้อมๆกันเลยค่ะ วันนี้ครูเจนก็ขอจบบทเรียนออนไลน์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากนักเรียนคนใดดูคลิปวิดีโอการสอนของครูเจนไม่ทัน นักเรียนสามารถดูคลิปวิดีโอย้อนหลังในกลุ่ม เฟซบุ๊ก คณิตศาสตร์ โรงเรียนเทศบาลสี่ชาวนะปีชาอุทิศ ไว้เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะเด็กๆ